<laughs> สวัสดีค่ะก่อน พูดอะไรมั่ง
ฟัน
พูดอะไรวะ
สวัสดีค่ะ
พูดอะไรมั่ง ครับผมพี่น้องสวัสดีพี่น้องปองไปทุกผู้ทุกคนครับผม
เริ่มหายไป
กับบรรยากาศยามแลงอยู่บ้านครับผมอยู่ข้างสระน้ำ
สระน้ำเลยชลประทาน
โอ้ชมประทาน วันนี้มีโอกาสพาน้องไอดีมาเล่น มาจิบบรรยากาศยามแลงครับผม ต้นขี้เหล็ก
ฮะ
ต้นขี้เหล็ก
ไปที่เด็ก
ไปเดินไป
เดินไปไหน
เดิน เดินไปนู่นเดินไปข้างบน เดินไปเล่นข้างบน ดูเขาตกปลา
ใครอ่ะ
ดูเขาตกปลาอยู่ ไม่จิบบรรยากาศยามแลงวันศุกร์
รู้สึกอะไรหนูไม่ได้ อ๋อ รู้แล้วอ่ะ หนูว่าอะไรที่บ้านของหนู
อืม
เยอะมากเลย เยอะมากกว่า
อืม
แต่ไม่
นู่นเดินไปถึงนู่นเดินถึงบ้านยายพาเลย เขาทำใหญ่ด้วย ไปเดินไป ใช่ ไปนานแล้วเขาทำเสร็จแล้วเขากลับบ้านไง อะไร นี่พี่น้องมาเก็บบรรยากาศ ยามแลง
เธอเดินไปไหน 5 7
อะไร ครับอยู่ฝั่ง
โอ้
ที่ก้อนโมนี่จริงๆจะปลาบัว แล้วก็ที่เหลือจะเป็นหน้า แล้วตอนนี้เขา ขุดดินมาใส่ครับผมขุดดินมาปั่น คู่เป็นคู่สระ คุณครับ โอ้เป็นหอดถนนใหญ่ครับผม
ยากเลย
นี่ บริเวณหน้าแถวนี้ก็ ที่กายกระทุ่ม เกิดน้ำระบายประทันปีนี้ก็ ที่เราครับผม ถมเขาละปีนี้ปีหน้านี่ ว่าแต่ก่อนน้ำมันติดไหลออกไปนี่ ไหลไปไหนโอ้
แล้ว
นี่ก็ปิดกันไป
ว่า
นู่นเราเดินไปดูสระนู่นสระที่เขาขุดอ่ะขุดใหม่อ่ะ อะไร ก้อนอะไร ก้อนดินใหญ่
ใครเอามาตั้งตรงนี้ล่ะ
เข้ามาเผา ปลา พอได้ปลาเขาจับปลาได้เขาก็มาเผา
ทำไมเขาไม่เอาไปเผาที่บ้าน
เขาอยู่นี่ไง เขาขับแมคโครเขาอยู่นี่
ก็แต่ก่อนเราพาพี่บอลมาดูใช่ไหม อยู่ตรงนั้น แล้วของตัวก็อยู่นี่ อะไร
อืม
ยิน โอเต มีบาน
นี่ก็พาน้องไอดีมาเก็บบรรยากาศน้ำแรง อยู่ข้างบ้านนี่ครับผม บ่เคยมาเที่ยวหรอกโดนหรอ
ไปทางนี้ใช่ไหม
แต่ก่อนเขาเฮ็ด
แล้วเราลงไปตรงนี้
ช่วงนี้ครับผม แต่พูดนะครับเดี๋ยวจอดรถอยู่บน เฮ็ดมาฮอดนี่แหละ
งั้นเราเดินไปตรงนี้ใช่ปะ
แต่เขาก็มาต่อนี่ไอ้ช่วงนี้เขามาต่อนี่
เขาเดินไปตรงนี้เหรอ
บ่ได้เฮ็ดงานพี่น้องงานหลายก็เลยบ่ค่อยได้มาเบิ่ง มาถ่ายให้เบิ่ง
เขาเดินไปตรงนี้ไหม
เดินไปทำไมมันเดินยากลูกเดินวนนี่เลยนี่ วนเดินง่ายตัว
หิน โดนก้อนหินแล้วเลือดไหลออก
นี่ตัววัว
บ้า
มีท้องวัวโอ้ยมันหน้าอยู่ไกลพี่น้องบ่เห็นหรอก ย้อนแสง
มันเกิดกับ
ไปมองเขาขุด
มันหยุดแล้ว
เขาขุดไม้ครับผมกำลังขุดแล้วหมู่ว่านนี่แหละ
เขายังไม่ได้ปลาเลย
พายมองเขาขุด
ไปบ้านยายพาเหรอ
ไปดูเขาขุดใหม่ตรงที่เขาขุดใหม่นู่นจะได้เสาสูง
เขาพูดแล้วไป
ถ้าเราไปดูใกล้ๆก็เดี๋ยวปลาไม่กินเบ็ดเขาอีก ให้เขาตกไปก่อน
ถ้าเขาได้แล้ว
นี่ก็พี่น้องสีแดงๆ
นะเขาดู
ไม่เห็น
อันไง
ไป
ตัวเล็กกว่าของเรา
นู่นเดินไป ตรงที่เขาขุดใหม่นู่นดูว่
แล้วเราจะไปรถยังไง
ามันลึกแค่ไหน
ต้องไหลดูเพื่อกระโดดไป ตายค่ะ
ลึกหน่อย จา
ไม่อย่าลงนะ
กหลังคู่ลงไปก็เกือบ3 เมตรครับผมนี่
3 เมตร แต่เป็นถุง
ไป มาเดินก่อน
เดินยาก
นี่ก็เดินทางนู้นไง นี่จะไม่
มันเดินยาก ถ้าเกิดจะเล่นนะต้องมีผู้ปกครองคอยดูแล
ใช่
แต่ถ้าสาเด็กเรายังไง
ถ้าจะเล่นน้ำลึกๆต้องมีผู้ปกครองดูแล
ต้องมีห่วงยาง
ต้องมีห่วงยางด้วย
เอาแต่ตอนนั้นนะเขาโตแล้วทำไมเขาไม่จมน้ำ
อันนั้นเขายังไม่รู้จักอะไรเลย
เขายังไม่รู้จักห่วงยาง เดี๋ยวเขาก็ตายหาคุณ
<laughs> ครับผมมี มันก็มี มันบ่เป็นเด็กน้อยหรอกครับผมมันเป็นแบบว่า เป็นเด็กออทิสติก หรือว่า
เป็นเด็กเขา
ว่าสิวางไงวะพี่น้องเพราะว่า เขาก็อายุหลายแล้วล่ะแต่ว่า นิสัยเขา คล้ายๆกับประมาณเด็ก 8-9 ขวบจังซี้นะพี่น้อง แม่พามาหาหอยอยู่นี่ แม่พามาหาหอยแถวนี้
ไปดู
นี่ก็ ไปเล่นน้ำอยู่พูน เล่นน้ำกับน้องชายครับผมที่นี่ เด็กน้อยผู้นั้นเป็นผู้หญิงครับผมแต่ว่าถ้านับอายุแล้วก็สิ ประมาณเกือบ30 ปีแล้วครับผมแต่ว่านิสัยเขายังอยู่ประมาณ 8-9 ขวบจังซี้นะ นี่ก็จมน้ำ จมน้ำ
น้ำตาย
นี่เขาก็มาซอยกันอยู่ ผมก็มากันแต่ว่ามาที่หลังเขา แต่ว่าช่วงนั้นก็บ่ได้ถ่ายคลิปนะครับผม เพราะว่า
โดนหู
มันเป็น ภาพแบบภาพสองแง่สองงามผมก็เลยบ่อยากถ่าย ก็ซอยเขาขึ้นมาแล้วก็ที่นี่ก็
อาปูจะโดน
โทรเอิ้น 1669ครับผม สายด่วนอบตของอ้อย ของอบตศูนย์อบตเข้ามารับ ไปโรงพยาบาล นี่ก็มาปั๊มหัวใจอยู่ประมาณ เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วครับผมบ่ฟื้นเพราะว่ามันมีเลือดออกจากจมูก เลือดออกจากจมูกแล้วนี่หมอเขาบอกว่า
ไฟเหรอ
โอกาสรอดน้อย
มีคนอยู่
โอกาสรอด น้อยว่าซั่น
เอาไป
ก็อยู่นี่ครับ
นี่
ตอนนั้นน้องไอดีก็มานำเหมือนกันแต่ว่าน้องไอดีย้าน ซุมื้อนี้น้องไอดีก็ยังเว้าฮอดอยู่ ว่ามีคนจมน้ำตายอยู่หม้องนี้
หนูไม่ได้จมน้ำตาย เขาตาย
ก็เป็นตาเหลือโตนดอกครับเพราะว่า เขาเป็นเด็ก
เขาเป็นผู้หญิง
ผู้หญิง
ถ้าเขา เป็นผู้ชายเขาก็ต้องเป็นกระเทย
เขาเป็นเด็กน้อยผู้หญิงครับผมแต่ว่า เขาเป็นเด็กแบบว่าเด็ก
เด็กโตไม่ใช่เด็ก
เด็กออทิสติกหรืออิหยังจักอย่างนี่ครับผม
เอาปูปลาตรงนั้นน่ากลัวมากเลยนะ
ก็เป็นตาได้ตูนอยู่แต่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ พ่อแม่ก็บ่แม่นว่าสิมีหยังพ่อก็ไปเฮ็ดงานครับผม พ่อไปเฮ็ดงานแม่ก็พามาหาหอยอยู่นี่นั่น น้องชายก็ เรียนอยู่ แต่ว่าเมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์ พ่อแม่ก็พามา น้องไอ้ก็จำตั้งแต่พุ่นล่ะ บ่ค่อยกล้าลงน้ำหรอกย้าน ครับผมมื้อนี้ก็
แต่หนูชอบเล่นหิน
พามาเก็บบรรยากาศ
ชอบเล่นหินแต่ อะไร
โอ้ไฟไหม้
ไม่ว่าอะไร
ไม่รู้ว่าเผาอะไรเผาอ้อยมั้ง
เขาผักอะไร
<laughs> เผาอ้อย โอ้แต่น้ำมานี่ท่วมเมื่อแล้วครับผมนี่
เลือด เขาลึกเท่าไหร่
นี่
นี่ประมาณนี้เลย
พามาเก็บบรรยากาศพามาเบิ่งบรรยากาศ เราข้างงูอะไรไหม
รถเราอยู่ไกลมากรถเราอยู่
โอ้เราข้างงูอะไร
งูเห่า งูเห่า
อะไรนะ ไหน
นี่
นี่ไงที่เขาขุด นี่ อันนี้ช่วงก้อนครับผมช่วงก้อนแต่ก่อน ที่เขาพี่ไก่ อันนี้เขาเฮ็ดใหม่ อันนี้มากล้วยใหม่ครับผมโอ้ลึกครับผม โอ้ลึก โอ้ ถ้าขึ้นมอดหมองผมยืนอยู่นี่ก็ประมาณ6 เมตร7 เมตร
7 เมตรเลย
เพราะมันสองผัก
สุดยอด
อันที่ขาวๆพูนผักลาง เห็นหมองไล่ๆบ่พี่น้องอันนี้นี่ผักนึงเลย แล้วก็มาหยานี่ผักนึงก็ขึ้นเฮ้ยผักนึง
เขากลับบ้านแล้ว
1 2 3 4ผัก
มันจะมืดแล้วเห็นว่าเราก็ไปไหน
นี่ก็มาเก็บบรรยากาศ ใกล้บ้านนี่พี่น้องเพิ่งครับผม
หนูกลัว
กลัวเลยลูก กลัวอะไร กลัวทำไม
กลัวนะ
กลัวน้ำ
อยากกลับบ้านแล้ว
เอายามาไง จะกลับบ้านแล้ว
กลัวน้ำ
ไม่อยากกลับบ้านเลย
ก็หนูกลัว แล้วหนูก็กลัว
อย่างคนตายพี่น้องไป
กลับบ้าน
กลับบ้านสวัสดีค่ะก่อนเอาสวัสดีค่ะปิดช่องก่อน ขอบคุณก่อน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายยัง ครับผมขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณที่กดติดตาม
กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้วว่าท่าน ทำหรอพี่น้อง
โยก้อนหิน
สำหรับที่นี่ก็ฝากไว้ที่นี่ครับผม ถ้ามาเก็บบรรยากาศอยู่บ้าน อันนี้ก็เป็นป่าพี่น้อง อันนี้ก็ตาน้ำ ทางบ้านกับพูนครับผมบ้านอยู่ทางผม ไปก็เห็นปลาเห็นเข้าไปข้างในก็เป็นหมู่บ้าน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ ฮะ
เขาจม เขาจมน้ำตรงนี้แหละแต่เขาขุดมาบ่อ เขาขุดมาบ่อตรงนี้แล้วเขาก็เอาตัวเขา
จำได้ครับผมพี่น้องจำมาเขาจมน้ำมันนี้ เหมือนพามาอยู่แต่ว่าบริพามาไกลหรอกแต่ว่าเขาจำได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ กลับบ้านแล้วพี่น้อง ตอนเช้าได้เยอะบ่เมียน ตอนเช้าได้เยอะไหม เยี่ยมใส่ตรงไหน เอาอะไรใส่กุ้ง ลำบ่ ลำ ตรงหญ้านี่มันจะเยอะเนาะ นู่นป่าบัวนู่น โล่งๆมันใส่ในสายใหญ่นู่น <laughs> ลง